สวัสดีครับผมวันนี้นะครับมาอยู่กับผมอีกครั้งกับรายการ Echo TV แล้วทำไมมันแหลกวะแล้วซอมบี้มาทำไมแล้ว creeper มาอยู่ข้างบ้านแล้วมันคืออะไรเนี่ยเฮ้ยตู้ นะครับวันนี้เรามาอยู่กับคน ใช่เรามาอยู่กับคนเนาะ
ทำไมซอมบี้เยอะจัง
เนาะคน
ใช่ครับซอมบี้ซอมบี้มารวมตัวเหรอครับ
ใช่ใช่ เอาเฮ้ยแล้วทำไมไก่ตายอ่ะ แล้ว
ซอมบี้ลากไก่ไปกินในน้ำครับ
ดอท
ครับผม
เดี๋ยวเราจะหายตัว
นายไปไหนอ่ะ อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย
ปึ๊บ ปึ๊บ
หายไปไหน
ปึ๊บ ชึบปึ๊บอุ้ย creeper อุ้ยขึ้นมาปุ๊บเห็น
โอ้โห
creeper แหม
สวัสดีนะ สวัสดีนะ ต้องลอบทำร้ายจากข้างใต้ครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ได้ยินเสียง Enderman เดี๋ยวเอ้าแล้วเรือหายเรือชนแล้วเรือหายไปได้ไงมันต้องไม่หายดิ โอ้ยเรือหายอีกลำแล้วเหรอเนี่ย บ้าจริง
แล้วเราแล้วนายหายไปไหนตอนนี้
นี่
<laughs> อ๋อ สวัสดีครับ
ไปไปล่ามอนกันดีกว่า
แล้วมันที่ไหนกันล่ะ
นี่ก็ที่มันเกิด
อ๋อ
อืม ล่ามอนเอาเวล
เออเออ
โอ้ โอ้ เฮ้ย อ๋อฐาน
ข้างหลัง
พี วี พี เยอะเนี่ย เกิดเยอะมากเลย
โอ้ย
เซิร์ฟนี้เขาสุดยอด
นะครับ
มอนเกิดอย่างกับแบบ โลกแตก
ผมคิดว่าเล่นโหมด hardcore แล้วเนี่ย
อืม
อู้
บินสบาย
ทำไมมัน bug หรือว่ายังไงอ่ะ
แสงบัก
โอ้ยยังไง
อ้า
Enderman เจอแล้ว
หึไหน
นี่ไง
เฮ้ยมันอยู่ได้ไงอ่ะ
มันอยู่ใต้ต้นไม้แล้วก็วับไป
อ๋อโอเค โห
โอ้โห โอ้โห โอ้โห
เมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกเนี่ย
อุ้ย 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 อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย Enderman อยู่
นี่ไง snipe sniper sniper
ไหนเวล sword เท่าไหร่แล้ว sword เวลยี่สิบแปด counter attack หนึ่งจุดสี่ศูนย์ อืม ตัดไม้ไหม
ใช่
ต้นไม้ไหนสูงสูง
หาเลย
นี่ไงเจอแล้ว ต้นเนี้ย ต้นไหนสูงกว่ากัน ต้นนี้สูงกว่า
จริงๆนะ
ร่วงหมดต้น
Creeper
เออเนียน
อู้
อุ้ยสองตัว
เวลดีพุ่งกระชัว
เฮ้ย ไม่ตบไม่ตาย ตาย เริ่มแหลก ฝนตกแล้วแหลก
เราเสียงแป๊บ
อืม ลดเสียงสกายหน่อย
Creeper creeper
อุ้ยตู้
อู้เรียบร้อย เซิร์ฟ lag หรือว่ายังไงเนี่ย
ไม่รู้ เดี๋ยวลดเสียงสกายหน่อยน่าดี ครับ โอเค อ่าฮะ โอ้ เย่ diamond เต็มเลย มาดูนี่ดิ มานี่ มานี่ เรามาดูตรงนี้ นี่นี่นี่ ด้านหลัง
ไหน อือหือ มันน่าคุณซะจริง
<laughs>
ๆรวยไปไหนเนี่ย นี่นี่ข้างบนนี่เป็นบล็อก diamond แต่พอขุดเข้าไปข้างในนี่เป็นแบบไม้ใช่ไหมตั้งอยู่
ด้านในก็เป็นบล็อก diamond
โอ้โห รวยแท้เหรอขอบ้างเลย
อืม นะ เอาก็ให้ ก็ให้ไปยี่สิบก้อนอะไรเงี้ยตอนนั้น
โอเค รู้สึกในบ้านยังมี นี่ไง ห้าบล็อก
อืม อืม เป็นทางลับที่เนียนมากเลยดอท เนียนจริงๆ ยกนิ้วให้เลยเนี่ยระดับห้าดาวเลย โอ้โห เนียนสุด ด้านใน
เนียนมากเลย
โล่งโจ้ง
ยังไม่มีโปรเจกต์ว่าจะทำอะไร
อืม
ตอนแรกก็จะถักก็ก็จะ ทำแบบนี้
เออใช่ เราทำฐานใต้น้ำ เอ้ย ฐาน ฐานใต้ดิน
ตาน้ำ
ฐานใต้ดินเป็น
นี่นี่นี่ตอนแรกจะทำแบบนี้นี่มาดู
ไหน อ๋อ แปะรูปอะนะ เออ
ปุ๊บ
เออ
อ้าว
อ่ะ เอาไป
อ้าวอ้าว
เอ้ย แต่แปะรูปอะ มันมีโอกาสรูปหาย
ใช่ก็นี่ไงเลยไม่ทำเป็นรูปไง โอ้ย creeper มาอย่างเดียวเลยเป็นรางเป็นรางเป็นรถไฟเลยทีเดียว
เออ โอเค โอเค
เป็นรถไฟกันเลยทีเดียว
เอา เออ ก็เอาที่สบายใจอะนะ
กลับอ่ะ เนี่ย
เอ้ย เออ ใช่ไปแปะทางที่ฟาร์ม
โอเค
เดี๋ยว glowstone โอเค แล้วก็ อันนี้ อันนี้ โอเค เฮ้ย เมื่อไหร่ฝนจะหยุดตกเนี่ย
ครับ
เซิร์ฟ lag มาก โอ้
ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ย เซิร์ฟ lag สุด
เอาที่ โอ้โห
ๆอ่ะโต๊ะ craft ออกไป ใช่ เซิร์ฟนี้มี fast craft craft ของเร็วขึ้น เย่
นะครับ
นั่นแหละ เป็นข้อดีที่แบบดีมากเลย ดี ดีแบบดีจริงๆอ่ะ อืม ใช่ใช่เออเดี๋ยว S G W S E V T
นะครับ
N W W A S A N A อ่า no
What
ไม่ทัน บ้าจริง
ทำไม อ๋อ ลอตเตอรี่แน่นอนเลย ลอตเตอรี่หรือว่าอะไรเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ พิมพ์เร็วอ่ะ
อ๋อพิมพ์เร็ว
อืม ไม่ทันเต็ม สองหมื่นเลยนั่นนั่นน่ะ
อ๋อ ตังเราไปอยู่กี่บาทแล้วเนี่ย
ครับผิด
อดิเรก
คือ ปั๊บ ปั๊บอ่า สวย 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 ตรงไหนวะ
เจอ
อ่าฮะ แล้วก็ตรงนี้อีกสักดวง เออ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า ใช้ได้ อืม
อืมอืมอืมเสียง
เอ่อ ตรงนี้ทำเป็นที่เก็บ
เสียงทำ เสียงทำคำราม โอเค
ก่อนที่น้ำตา
ไงเราก็ตัดได้เลยนี่
จะไหล
แต่ไปเอาที่ขุดฟอร์จูนก่อน
ก่อนที่ดอดยืนไม่ไหว
อ้าวอ้าวอ้าวยืนไหวอยู่แล้วเนี่ย
เอาเหรอ นึกว่าแบบแก่แล้ว
ไอ้โซ่ ยัง
อ๋อ ยังยัง
ฟอร์จูน
อันล่างเป็น Nether Wart สีแดง
เราจะเอาเป็นเล่นในทวารมาสีอะไรครับเนี่ย
อ๋อ สีเขียวมั้ง
โอ เค
Nether Wart แล้วก็ชั้นต่อไปเอาอะไรดี เออ ดอทฝากเก็บ Nether Wart ด้วย เออ เก็บทุกอันเลยทุกอันมันโตหมดแล้ว
โอ้ โหมันได้ทีละสามถ้าใช้ฟอร์จูนกด โอ้โห
ได้ ได้ถึงเป็นร้อย
ฟอร์จูน โอ้โห
ชั้นต่อไปปลูกอะไรดี ปลูกอะไรที่มันมีค่า
ปลูก sugar cane
แครอท
เออ นั่นแหละ
แครอท
ปลูกมันก็ได้
แครอท
ไว้เผากินกัน
แล้วก็ เออ มันสำปะหลังนะ เออ เออ มัน
สับปะหลัง
เอ่อ potato
แล้วก็วอร์ด
แล้วก็เอ่อปลูกอะไรอีกอันอันหนึ่งปลูกอะไรอีกดีอะเหลืออีกอันหนึ่งฮัลโหลฮัลโหล
What's up?
ปลูกอะไรอีกอันหนึ่งดี
Potato
potato ไปแล้ว
อมแครอท potato แล้วก็ อีกอย่างเราชอบกินอะไรล่ะ
เอาอะไรที่มันโดนน้ำแล้วมันพัง
น้ำและผังข้าว
เออข้าว wheat smoke weed every day
We smoke weed every day.
weed
<laughs>
เขียนถูกปะถูกแหละปักปักปักอ่าสวยเออฮะอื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 มอืมอืมอืมแล้วก็เป็นบันไดตรงกลางนี่โอเคแล้วตรงนี้นี่มันคือเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตรงนี้เป็น stair อือฮึตรงนี้เป็น stair เกือบละโอเคอุจุ
ทำไรอ่ะ
ไม่อีกแล้วเหรอ
ทำไม
พลาดอีกแล้ว
พลาดอะไรเลย
พลาดไอ้พิมพ์เร็ว
อ้าว
ไม่รู้เป็นไรพลาดบ่อยมากช่วงนี้
แหลกแหลกอยู่ที่สปาวแหลกมากเลย
อืม อืม
ใหญ่เกินช่าง
อ๋อโอ้ชิตโอ้ชิตโอ้ชิต
ทำ ฟาร์มไม่ปลูก
อือฮึ
ฉันนี่ทำอะไรเนี่ย
เอ่ออันอันที่สองที่เขียนไว้มันคืออะไรแครอท
แครอทมียัง
มีแล้วมีแล้ว
ฆ่าซอมบี้บ่อย
เปล่าไปซื้อเขามา
อ๋อ
อ่าฮะมาแล้วมาแล้ว
ทำไมรีสอง
น้ำมาแล้ววางน้ำไว้ตรง
วางไหนอะปากทอดแป๊บปากทอดไว้เยอะมันจะได้ตัวเร็ว
เดี๋ยวมันเป็นช่องคู่ก็ต้องวาง
ตรงนี้เลยช่องครูวางคู่ไปเลย
ตรงนี้แล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่าโอ้โอ้ยโอ้ยโอ้ยที่ขุดเร็วเกิน
<laughs>
อยากทำเป็นแอ่งน้ำแต่ทำไงดีวะโอเค ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยว หวัดดีน้ำลาก่อนนะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ ไป แหลกแรม โอเค เออซิด แปะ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  แปะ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  แปะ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 เอ้ยเดี๋ยว เอ้ย เฮ้ยจะปลูกแครอทไม่ใช่เหรอ อ่า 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 เอาแครอทมา
ก็เอาแค่เลาะมาฟ้า
เออ อ่าฮะแล้วก็ ทำแค่สองชั้นก่อนแล้วกัน Nether Wart ยัดไปแล้วก็
โอเค แค
สลัดหมด potato หมดวีท
่
โอเคละ
ทำไมมันชอบลดเสียงเองเนี่ย ลดเสียงไมโครโฟนเองอ่ะ
ฮะ
มันชอบลดเสียงไมโครโฟนเอง
ของอะไรของสกายอะนะ
ไม่ของของเราเนี่ย
อ๋อ ก็ไปปรับดิปรับได้ไหมฮะ
ด้าน
โอ้ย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 ช็อต
ไม่ช็อตไม่ช็อตรอแป๊บหนึ่ง
โอเคแทน
จีนะ
อือฮึ โอเควันนี้ไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ ครับผม ก็ ลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ นะ แล้วก็มาเล่น Epic Faction กันเยอะๆเติมกับเขาเยอะๆแหลกอีกแล้วเยอะๆ นะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับผม